ทุกๆคน สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆ หาของกินของอร่อยเป็นร้านข้าวมันไก่ ข้าวหน้าเป็ด หรือจะเป็นข้าวหมูกรอบ หมูแดง ร้านนี้คือ สะมาให้แบบชิ้นใหญ่ๆหนาๆ ข้าวมันหอมร่วนซุย น้ำจิ้มเด็ด ครบรสหวานมันเค็ม ขิงและพริกสดขอเพิ่มได้นะครับ ร้านนี้ไก่ตอนต้มได้ดีมากๆ เนื้อแน่นๆ นุ่ม เด้ง ฉ่ำๆ จุยซี่มากๆครับ และตัวเป็ดนะครับ เมนูโปรดของผมเลยคือข้าวมันเป็ดย่าง เป็ดย่างหนังกรอบ เอามาทานกับ ขิงดอง ผักบุ้ง สูตรพิเศษของทางร้านนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ราดด้วยน้ำซอสเป็ดพะโล้ฉ่ำๆ